อายุไล่ๆผมอย่างเงี้ยสามสิบปลายสี่สิบกว่าอย่างเงี้ยนะ อันนั้นชัวร์ว่าเป็นแฟนมาตั้งแต่ยุคแรกเริ่มคือยุค อาร์ เอส <laughs> ก็ประมาณนั้น มีคนถามมานะฮะคุณ ตองนะถามว่าทานอะไรครับผมก็ดาวไข่ทาน สามใบนะครับง่ายๆเลยเพราะเดี๋ยวผมจะต้องออกไปเทรนไปวิ่ง ไม่อยากจะทานเยอะมาก เดี๋ยวจุก นะฮะ มีคนบอกอยากเห็นผมตัวจริงไม่เคยเห็นหรอ จริงไหมเนี่ย มีคนบอกยุคแรกเลยค่ะใครยุคไหนบ้างสามยุคนี้แสดงตัวให้หน่อยได้ไหมครับ ยู อาร์ เอส ยุคแกรมมี่ที่เป็นโนโลโก้หรือว่ายุคที่ผมมาเล่นละครแล้ว หนูยุค สี่สิบไปปลายด้วยนะเดี๋ยวก่อน อันนี้คืออายุใคร อันนี้คืออายุใคร อายุผมหรือว่า <laughs> อายุแฟนคลับครับเนี่ย มีคนบอกว่ารักไม่มีวันตายเนี่ยดูจบในทีวีหนูหาซื้อแผ่นซีดีมาดูจนจบ มาดูจนสะดุด โอ้โหแผ่นเป็นรอยอย่างเงี้ยเหรอครับ อือ อืม เรียบร้อย อืม ยังมีเวลานั่งกินกาแฟคุยกันต่อ <coughs> อ่านคอมเมนต์ไปด้วย เคยเห็นคุณแอลมอนบอกคุณแอลมอน on tour เห็นกันเราพบกันที่ไหนครับคุณแอลมอนคุณแอลมอนเจอโดมที่ไหน คุณท็อปบอกว่ายุคเล่นคอนเสิร์ตที่ เอ็ม บี เค โอ้โหสุดยอด นั้นคือยุคแบบ ยุคเบิกเนตร ยุคแบบ ยุคยังแบบเดิน ตาใสแบบหน้าเอ๋ออยู่อะผมว่า คุณปอปาบอกว่าเคยเจอพี่โดมมาเล่นคอนเสิร์ตที่โรงเรียนค่ะ โรงเรียนอะไรจ๊ะบอกพี่โดมหน่อย ยุคเจ็ดสีคอนเสิร์ตนะครับคุณเหมียว สุดยอดเลยอะ สมัยก่อนมันจะใครที่เกิดเป็นนักร้องในยุคนั้นนะจะรู้กันว่า ระหว่างรายการสองรายการที่เป็นเป็นเหมือนกับ รายการรูปแบบเดียวกันแต่อยู่คนละช่องเนี่ยอันแรกก็คือรายการโลกดนตรีนะครับจะอยู่ทางช่องห้า อีกรายการก็คือเจ็ดสีคอนเสิร์ตก็จะอยู่ทางช่องเจ็ด ซึ่งสองรายการนี้เขาก็จะเหมือนกับ เหมือนกันเลยแหละแทบจะเรียกว่าเป็นแข่งกัน ทีเนี้ยเวลาเล่นอ่ะมันจะเป็นรายการคอนเสิร์ตช่วงเที่ยง นะครับมันจะเริ่มประมาณ สิบเอ็ดโมงกว่าจนถึงแบบ บ่ายโมงอะไรอย่างเงี้ยก็จะจบประมาณชั่วโมงอ่ะนะฮะที่ศิลปินได้เล่น มันจะเป็นเวลาที่ร้อนแบบ ร้อนมากๆอ่ะ นะแต่ยังดีที่มุมของทางโลกดนตรีเนี่ยเขาจะ อัดกันตรงททบห้า ก็ถ้าเกิดใครนึกไม่ออกก็คืออยู่ตรง สถานีรถไฟฟ้าสนามเป้าอ่ะนะครับ บี ที เอส สนามเป้าลงมาก็จะเห็นซ้ายมือว่ามันจะเป็นททบห้าอยู่โลกดนตรีจะจัดอยู่ลานหน้าตึกตรงนั้นนะแต่ก่อน ซึ่งโอเคมันก็ยังพอมีเงาตึกอะแต่เจ็ดสีคอนเสิร์ตเนี่ยก็คือ คิดง่ายๆก็คือ บี ที เอส หมอชิด ลง บี ที เอส หมอชิดปุ๊บเลี้ยวเข้าซอยไปหน่อยเดียวก็จะเป็นสถานีโทรทัศน์ช่องเจ็ดแล้วเขาก็จะมีพื้นที่ว่างๆด้านหลังซึ่งตอนนี้ผมคิดว่าก็น่าจะเป็นตึกใหม่ของช่องเจ็ดนะฮะตึกที่ปัจจุบันเนี่ยเวลามีผมไปถ่ายรายการไปอัดข่าวก็คือตึกนั้นเนี่ย มันจะสะท้อนเงาของกระจกของอาคารหนึ่งซึ่งคิดว่าน่าจะเป็นอาคาร ตึกแบบซันฟลาเวอร์มั้งถ้าจำไม่ผิดตรงวิภาวดีจะมีตึกทันตะวันอันหนึ่งอยู่ชื่อตึกซันฟลาเวอร์อะไรเงี้ยเนี่ยแล้วด้านนอกเขาจะเป็นกระจกที่เป็นกระจกแบบ กระจกแบบเคลือบประหลอดอะ โอ้โหแล้วบอกได้ว่าที่เห็นว่าบางคนใส่แว่นตาขึ้นไปร้องไม่ใช่อะไรครับคือเงาพระอาทิตย์อะมันสะท้อนกระจกมา สำหรับคนคนที่เล่นเจ็ดสีนะ แล้วจะเป็นอะไรที่ทุกคนแบบพอแบบเอาเทปสมัยก่อนมันเป็นเทปนะบันทึกบันทึกภาพคอนเสิร์ตมาดูทุกคนจะร้องแบบตาแบบหน้าตาหยีแบบ หน้าตาหยีเกหมดอ่ะเพราะว่ามันมันมันสะท้อนตึกนะครับอันนี้ก็เล่าแชร์ให้ฟังว่าเออแต่ก่อนมันนอกจากเจ็ดสีก็มีโลกดนตรีด้วย มีคนบอกอย่าไปบอก เดี๋ยวเขารู้อายุเรา <laughs> ไม่เป็นไรครับยิ่งรู้ยิ่งรู้ยิ่งว้าวดีว่าเฮ้ย ถ้าเราอายุแบบเยอะแล้วแต่ว่าเรายังแบบสุขภาพดีฮะยังดูดีได้ผมว่าเป็นเรื่องที่ดี สิบเอ็ดโมงยี่สิบสองแล้วเดี๋ยวอีกประมาณสิบนาทีผมต้องไปแล้ว มีคนบอกชอบเพลงยิ่งรักเธอ ยุคเด็กผ่าเหล่า มีคนบอกสมัยคุณโดมใส่เสื้อพละสันติราษฎร์มาเล่นสเก็ตสนามสูบ โอ้โหอันนี้แสดงว่าสุดยอดมากแต่ว่าขอแก้นิดเดียวครับเสื้อพละจะเป็นของโรงเรียนปณพันธ์วิทยานะครับไม่ใช่สันติราษฎร์เพราะว่าโดมเรียนปณพันธ์คิดดูแล้วกันปณพันธ์อยู่ปากปากทางลาดพร้าวอ่ะอยู่ใกล้ๆโรงเรียนเซนต์จอห์นอ่ะ แถวเซ็นทรัลลาดพร้าวแต่ว่า ผมไปเล่นสเก็ตสนามศุภ <laughs> ตั้งใจเรียนมากเด็กชายโดม มีคนบอกชอบเพลงเวลาค่ะชอบเพลงด้วยสองเราค่ะ ชอบเพลง ดื้อว้าวเพลงดื้อนี่มันเพลงแรกเลยนะ มีคนบอกสี่สิบบวกยุคหล่อสวยไม่ต้องศัลยกรรมใช่เลยเพราะแต่ก่อนมันไม่มีศัลยกรรมนะครับแล้วถ้าเกิดแบบพอมาสักพักมันเริ่มมีก็ไม่กล้าทำอีกเพราะว่า ส่วนใหญ่ที่เห็นไปทำทำออกมาไม่ค่อยจะดีอ่ะ อาจจะด้วยเทคนิคเทคโนโลยีสมัยนั้นยังไม่เหมือนตอนนี้นะฮะ <coughs> มีคนบอกเคยไปทั้งสองรายการ พี่โดมมาวิ่งสวนลุมบ้างไหมครับไม่ได้ไปเลยอาจารย์เพราะว่า พี่โดมอยู่ทองหล่อเนาะมันใกล้สวนเบญมากกว่าสวนลุมไปแล้วรถติด แต่ถ้าบ้านเสร็จอ่ะก็คงไม่ได้มาวิ่งสวนเบญเหมือนกันก็คนอยู่แต่สวนรถไฟนะครับ เพราะบ้านผมเอียงไปทางสวนรถไฟมากกว่า <coughs> อยากจะ ฝากข่าวอีกนิดนึงนะเป็นโอกาสที่ดีแหละผมว่าสำหรับทุกคนเลยอ่ะโดยเฉพาะคนที่ตามผมผมเชื่อว่าก็คงชอบออกกำลังกายชอบวิ่งเย็นนี้นะฮะผมกับ TikTok Shop นะครับแล้วก็ Adidas Thailand นะครับเราร่วมกันนะฮะจัด ซุปเปอร์อภิมหาโปรโมชั่นเลยฮะกับสินค้า Adidas นะฮะไม่ว่าจะเป็นเสื้อกางเกงวิ่งเสื้อวิ่งเสื้อคลุมกันลมรองเท้าวิ่งรุ่นดีๆหมดเลยนะเอามาลดสูงสุดถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนื่องในโอกาส Payday เย็นนี้นะฮะหนึ่งทุ่มตรงช่องนี้เลย ดี โอ ขีด เอ็ม อี นะครับเท่านั้นยังไม่พอนะยังมีสินค้าที่เกี่ยวกับการออกกำลังกายไม่ว่าจะเป็นสมาร์ทวอชนะฮะเท่าที่ทราบตอนนี้มีหลายแบรนด์เลยแต่ที่น่าสนใจได้ข่าวมีเสี่ยวมี่ด้วยรุ่นที่แบบจับพวกความดงความดันอะไรได้ด้วยอ่ะรุ่นนั้นผมว่าดีมากเลยแล้วก็ ยังมีแบรนด์อื่นๆที่เป็นเสื้อออกกำลังกายที่ราคาอาจจะย่อมเยาวกว่าหน่อยแต่คุณภาพสูงย้ำนะครับมีเรื่องแก้วใส่น้ำกระบอกใส่น้ำเก็บความเย็นนะฮะได้จากเยติมาแบรนด์แท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ได้ข่าวว่าเยติเขาแบบทุ่มทุนมาก เหลือใบละเก้าสิบเก้าอ่ะแต่อาจจะบางรุ่นนะอาจจะจำกัดรุ่นนะเดี๋ยวต้องรอดูหนึ่งทุ่มตรงนะครับวันนี้ที่ช่องผมนะครับก็อ่าลืมก็ยังมีรองเท้าคีน K E E N นะครับเป็นรองเท้าเดินป่ารองเท้าวิ่งเทรลสำหรับใครสายวิ่งเทรลเนี่ยห้ามพลาดวันนี้มีคีนมาเข้าร่วมด้วยนะครับก็เหมือนกัน สามสิบ สามสิบห้า จนไปถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ มันแน่นอนหนึ่งทุ่มเจอกันเดี๋ยวผมขอตัวไป train ก่อนนะครับวันนี้มีภารกิจไปวิ่งก่อนหนึ่งชั่วโมงแล้วก็ weight train ต่อแล้วเดี๋ยวผมกลับมาเตรียมตัวแล้วเจอกันเย็นนี้นะครับไลฟ์ในช่องนี้หนึ่งทุ่มนะทุกคนนะยังไงฝากแชร์ข่าวไว้ให้เพื่อนๆด้วยนะครับเพราะว่าหมดแล้วหมดเลยนะแล้วก็ก็ยังไม่รู้ว่า สินค้าจากทาง Adidas หรือว่าแบรนด์อื่นๆที่พูดไปเนี่ยเขาจะมีสินค้ามาเข้าร่วมอะไรแบบนี้อีกไหมนะครับอันนี้ก็ต้องขอบคุณทาง TikTok Shop ที่ทำอะไรดีๆแบบนี้คืนกำไรให้แฟนๆผมในช่องด้วยนะครับต้องขอบคุณอันนี้ส่งกางเกงขาวตั้งแต่วันนั้นทำให้พวกเราวันนี้ได้มา ซื้อของถูกกันในวันนี้นะฮะถูกมากๆอะผมเห็นรองเท้าวิ่งแบบที่ผมมีแบบอย่างเงี้ย มันมีหลายรุ่นอะอะไรอย่างเงี้ย แล้วอาจจะมีตัวที่รองกว่านี้หน่อยหรือตัวที่เทียบเท่าหรืออะไรอย่างเงี้ย ลดแบบโหดมากอะคือรองเท้าวิ่งลด สามสิบเปอร์เซ็นต์ อย่างเงี้ยผมบอกได้เลยว่ามันลดเป็นพันอะเพราะฉะนั้นผมว่าเตรียมตัวไว้เลยนะครับเตรียมตัวรอไว้ได้เลยเพราะว่า สินค้ามีจำนวนอยู่ประมาณนึงเหมือนกันไม่ได้มีน้อยแต่ว่า ไม่ได้มีเยอะ ก็หมด แน่ๆล่ะผมว่าน่าจะหมดเร็วด้วยรอติดตามแล้วกันนะครับเดี๋ยววันนี้ผมขอตัว ไปเตรียมตัวก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวเราเจอกันอ่าเย็นนี้ทุ่มหนึ่งนะครับโอเคบ๊ายบายครับเจอกันครับ